วันนี้คนจะเข้าไปลึกในหู
สบายดีพี่น้องสุขุสุคน จักแม่นหยังซองไม่ลูก
สวัสดีจ้า
โย่
ได้เวลาอาบน้ำอีกแล้วเวน
ได้เวลาอาบน้ำ
มีเวนเด้อ มื้อนี้หันเวนอัน ในเถาแปง
ข่าวน้องกองเจ้า
นี่ เมื่อวานนี่เวนแม่เถาน้อย
ของแม่ แม่เฒ่าน้อย
มื้อนี้เวนนี่มื้ออื่นจักกะเวน
เปลี่ยนเปลี่ยนกันซะแม่เพิ่นก้มเพิ่นเงยได้ง่ายก็สบายดอก
มื้ออื่นจักกะเวนหญ้าบ่จัก <laughs> เวนเวนนี่หมายถึงว่าอันอันพัดเปลี่ยนเด้อพี่น้องเด้อ
เปลี่ยนมือกัน ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน
หมุนเวียนคนอาบน้ำ
ประเภทน้อง
จะไปอาบน้ำแล้ว น้องเมฆจะไปอาบน้ำแล้วหักยังรับอยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เที่ยงกว่าละ
ยังจะรับ มันสวยแน่ล่ะสิไปอาบจ้ะ
รับได้ชุมเจ้า
หนึ่งโมงแล้ว
อันใด
ฮะ
รับแล้ว
ตื่นตื่นตื่น
รับได้
ตื่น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 
อืม
จักโมงแล้วอดเครื่องบ่เขาผากมาสิสองโมง
อืม
ผากมาฮอดแล้วบ่
ผากสามมือสี่มือเลยได้
มันก็ฮอดแล้วสามมื้อสี่มื้อเสีย
อืม
ลองไปเบิ่งได้ขี่รถไปกำลังน้อย
เอา เอาไปไม่เท่าไป
นางน้อยเป็นมือกล้องให้เด้อเฮาสิไปวางเครื่อง
ไป ไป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 
นี่น้องหลานเพิ่นจะกินนมมาหากระตื่น พุ่นพุ่นอยู่ทางโหเจ้าพุ่น เอามือนี้คือให้แม่นแล้วเนาะมือนี้พัดหิวนม มือนี้ก็สิถ่ายแบบเก่าเด้อพี่น้องเด้อถ่ายมีแต่สาผม ห่อตัวโดงอีกแล้วเด้อพี่น้องสูตรแม่เฒ่าเพิ่น <laughs> เวลาน้องบิดคิงกับน้องไห้อะเนาะแดงเบิดหน้าน้องนะป้าแดงกระโต ล่าสุดนี่เสียงไม่เท่าดังกว่าเสียงหลานว่าเสียงไห้เมื่อกี้เนี่ย <laughs> หลานจนตื่นว่ะ โอ้ย สิเลยนะพาแพรเซ็ตโหน้องนี่อ่ะอ่ะนี่นี่ นี่นางน้อยเป็นมือกลองอันเออซองอันสะโอนเด้อจ้าพี่น้องสะโอนน้อยเพิ่นไป เอาคิง เดี๋ยวพอดีเซ็ตโหเพิ่นเพิ่นก็ สดชื่นเพิ่นก็ย่าให้แล้วบัดนี้ วันนี้ก็ไปอันนั้นก็โตแล้วเราก็สิมีถ่ายเอาเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวมันจะกินเลยอาบแล้วเลยเด้อจ้าป้าลุงเฮ้ตาใน เอาอาสุขุสุคนแน่น้องเมฆอาบน้ำแล้วแล้วเป็นอะไรล่ะเป็นอะไร โอเคโอเคเดี๋ยวนางน้อยเก็บ
เมื่อก่อนนี่เห็นแหนกับมือหั่นล่ะน้อยเอ้ย
หิวนุ่มมือน้องเพาะเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ไม่เท่าเพิ่นกาอันนะล้างล้างเทอละชิ้นเทอละชิ้นเธอ พาไปเบิ่งตอนเพิ่นทาข้าวแป้งเย็นสบายบัดนี้ หิวนุ่มแล้ว
เอาพี่ว่าแม่
<laughs> เพิ่นวิธีเอาหลานเพิ่นพี่น้องเพิ่นเอ็ดให้หลานยาให้ทงทงเฮ้ยว่ะ <laughs> เออเพิ่นกินนมแม่เพิ่นก่อนจังนุ่งทรงเสื้อแม่เอ้ย
อยากเลยอยากเลย อยากอีกแล้ว
แม่นี้แต่ละกินหลายเด้อใหญ่มาเด้อ เออเพิ่นกินนมก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาเพิ่นก็สิมาอนามัยแถวหูแถวหูดังเฮือหลานเพิ่นพี่น้องอาบน้ำแล้วเขาก็ต้องเอ็ด <laughs>
โอ้ยไปใส่เพิ่นเพิ่นไปไปไกลหลายก็ยานคือ ถ่ายน้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเออเวลาใส่หายใจเวลา ใช่
โอ้ยคนหล่อหล่อที่สุดในเฮิน
โอ้ ย เบิ่งผมพลังน้อยบัดนี้ฮะ
อืม
หืม โอ้ พลังน้อยใหญ่มาจากกระดำเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> มื่นตาลิบหลี
ใหญ่มาจากกระดำ เขาว่าขาวแต่ยังน้อยใหญ่สีดำนะ
เออเบิ่งน้องมุกเฮาออกมาจนดอน เพิ่นเดินไปแล้วก็ ดำเข้าดำเข้า
สูตรมันเป็นสูตรครีม ครีมทาผิว
ป้าตัวยังบ่ได้ทาดอกยังน้อยยัง
บ่บ่บ่ค่อยทาบ่จัดการเลยนะ
อ๋อน้ำมันทาผิวที่ควายอันโตซื้อมาคือคิตตี้นะบ่ทาตัวนั้นบ่
เดี๋ยว
อ๋อ
มาหานอน ตามันชุ่ม อันนี้ก็ชุ่มอยู่ประมาณตอน ตอนอาบน้ำ
<laughs> น่ะพี่คีมเตือบรถตะกี้นี่ โอ้ย
ให้ไม่ชอบแปลงให้ทาครีม
พี่เป็นความหล่อได้แต่เขาค่ะ
ขาวแล้วเนาะ ขาวแล้ว รอแล้วรอแล้ว
เบิ่งมือ
ชายโทน มือคือมือผู้หญิง เดียว มือ เดียวแนมเบิ่งหั้นเนาะคันบ่เปิดทางลุ่มนะเขาว่าผู้หญิงนะ
ข้อยก็ยังว่าเล็บงามเล็บมือคนมันงามงามแบบ
โอ้พอรูปหล่อ
อ่า
พอรูปหล่อ
สบายแล้วก็ขาวแล้ว
อืม ง้อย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  โตคือคือ พุ่น เต็มตักแล้วพี่น้องเอ้ย
แปดโมงเนาะ
อืม เต็มตักแล้ว อืม เฮ้ย เอาเว้ยเว้ยเว้ย มันเต็มตักแล้วเอามันเต็มตักเอามันเต็มตักเต็มตักเต็มตัก มาได้ทาเสื้อผ้ารอๆมานุ่งได้ป่ะนี่ ทาแป้งได้ โอ้อาบแป้งแล้วพี่น้อง อาบแป้งแล้ว
เห็นอะไร
เอ้า แล้วก็มิดได้พี่น้องเอ้ยหายแล้วแค่ว่า
นิดนึงแล้ว
อย่าเผาเบื่อน้องเมฆเด้อ เผาเบื่อเด้อบ่าวแบงเอ้ย อย่าเมฆเผาเบื่อเด้อ โอ้
องค์ว่าคนหาย
รูปหล่อขี้ไหบ่นี่
เออ
รูปหล่อขี้ไหบ่นี่ ห่านใส่สีชมพูบ่ สีบัวผู้เสือ
ตัวนี้เนาะลงไปสื่อสวรรค์เนาะเนาะ
เออแม่นแหละ สวยสวย ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันคนอาบน้ำก็ หมุนเวียนพี่น้องเอ้ยต่อไปก็แม่ แข็งแรงแล้วก็บ่มีไผหมุนเวียนนะเฮ็ดเอง ตอนนี้เพิ่นก็สำบายแน่แล้วผู้นั้นผู้นี้มาเฮ็ดให้ <laughs> ขอบมุกขอบใจหลายๆเบิดสุผู้สุคน
ได้กัน ได้ตามก็เป็นแนวนี้
เอาเงียบขันเอามาไว้ตักเลย
อืม
เอาซบทรงใช้บัดนี้ นี่ รอแล้วรอแล้วบัดนี้ แม่แล้วรอแล้วจ้า รอแล้วรอแล้วเรียบร้อย รอแล้ว เอาได้ขึ้นสิเพิ่นวางเพิ่นไว้ เพิ่นมีมีออแอะดอก มีแห้งกระโตแล้วนะบัด จะได้หายากเลยนี่สักหน่อยเด้อ มันก็ยากเลยนี่ อ่า มื้อนี้ก็คิว แถวแฟงก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยพี่น้อง ขอบมกขอบใจหลายๆรูปหล่อเฮาหล่อ อ้าว ขอบคุณเด้อลูก ขอบคุณแม่สาวแปงเด้ออาบน้ำให้เด้อ เพิ่นใส่เสื้อสีชมพู นะ สำบายใจจังเลย ลาไปก่อนเด้อจ้าบัดนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง ลุงนภาสาวเซโนเด้อจ้า